ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้เราก็จะมาเล่น All Star Tower Defense
เฮ้ยพวกแกน่ะใครน่ะพวกแกน่ะใครน่ะ
เอ้ยฉันนะคุณเป็นใครอย่างนั้นเหรอครับผมคุณรู้สึกเก่งมากเลย
ชื่อว่า ดอนนะครับสวัสดีครับวันนี้เหมือนมาอยู่ในช่องกับเพื่อนผม
แล้วนี่ก็คือออนนิวช่วยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
อย่างน้อยมาเป็นเด็กใหม่คนแรกละ
สวัสดีครับผมชื่อออนิวครับ
แนะนำตัว
ผมเป็นคนที่เล่นอวตาร
ก็วันนี้เราก็จะมาเล่น All Star
นี้ครับ
แต่ได้เวลาโฆษณาก่อน ใครเคยเป็นเหมือนผมนั่งอยากได้รหัสตึงๆ เท่ๆ เจไม่มีปัญญาซื้อ ซึ่งที่นี่สามารถช่วยคุณได้ต้อนรับเข้าสู่ blockgs.com ร้านบริการเติมโดเนทคุ้มชิบหาย ซึ่งเรานั้นมีของหลายอย่างมาก อย่างเช่นแบบพวกแบบอะไรสักอย่างแบบ เช่นแบบโอ้ย แบบของเจ๋งๆเท่ๆเราอยากได้มั่งแต่เราไม่มีปัญญาไงซึ่งมีแค่วิธีเดียวก็คือ blockgs.com อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วย จากเราไปฟังโฆษณาเสร็จแล้วมาได้เวลา
ครับ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าโลกสองแป๊บนึงนะตัวอะไรมันเข้ามาใน
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องอีเพื่อน
เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วงั้นกูดูใน YouTube ก่อนกูดูใน YouTube ก่อน
ดูมันดิ ดูมันดิ เฮ้ยดอน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมไปดูตัวละครใน YouTube ก่อน
โอ้เนี่ยคนที่ไม่มีปัญญาไปโลกสองมันก็ไปได้ คนที่ไม่มีปัญญามันก็ประมาณเนี้ย
ก็มึงกระจอก
ได้
เฮ้ยดอนมันเหลือกูเปล่าดอน
นี่ก็คือตัวละครที่ผมมีนะ
มาหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่า
มีแต่ตัวฟ้า
ยอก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 
ๆนี่นะ มีเรนโกคุ20 22มีตัวของตัวเนี้ยเป็นระดับ5ดาว และมัน เฮ้ยดอนไม่ต้องไปได้ไหม เออมาไปไปไป ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะไปเล่น map โหมด Infinity พูดมาดิ Infinity ไปพูดโหมดดิ Infinity เออนี่ไม่พูดหรอ พูดตามเรา Infinity
อินฟินิตี้
โหมด
หมด
เออ ไป เจอกว่ามันจะพูดได้
เออไป
มาดอนดอนอย่าเรื่องมาก อย่าเรื่องมากไปไปไปเราขอเลือกด่านนะท่านผู้ชม
ตัว
มาเข้ามาเข้ามากันเลยเข้ามา เข้ามา ได้เวลา พวกเรานี่มันเก่งเกินไปนะ ซึ่งเรานั้นจะเล่นเกมนี้แบบธรรมดาธรรมดาก็ไม่ได้ เราต้องทำตัวตึงๆสิวะ
เพราะแดงเนี่ยเคยเป็นคนป่า
ให้มึงหุบปากดิ ก็ใช่ได้เวลาทำตัวตึงแล้วล่ะ เพราะว่าเราอยู่ในคลิปกันยังไงล่ะ
ไอ้แดนเนี่ยมันจะพาไอ้ออนิวจะพาพวกเราถึงเว็บก็ได้เว้ย
มัน
เฮ้ยเดเนียลด่านนี้ไม่ถนัดด่านนี้ไม่ชอบไม่เอาด่านนี้ดิ
เอา เนี่ยเพื่อนผมที่เรื่องมากไว้ก็ประมาณนี้เลยเอ้ยเอาเถอะนะอย่างน้อย
เออ
ด่านนี้ไม่สนุกด่านนี้เราไม่ชอบ
มันไม่สนุกยังไงวะ แล้วจะให้เข้าด่านไหนอ่ะ ข้ากลัวเข้าไม่ได้เบื่อ
เราเลือกเองเราเลือกเองเราเลือกเอง
ข้ากลัวข้าเข้าไม่ได้ข้าเป็นเพิ่งผู้เล่นใหม่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวอันที่มันแบบอันที่สองอ่ะปกติอันที่สองอ่ะเห็นป่ะอันที่สองปกติอ่ะ
โอ้เนี่ย อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงออกก่อนดีกว่า มาแล้ว
เข้า
เพื่อนผม
การบ้านเองอยู่กับครูบ้าน
นะ
วิชาภาษาอังกฤษยังอยู่กับครูบ้าน
ไม่มีไม่ใช่เหรอ ครูเขาไม่ได้สั่งอังกฤษไม่ใช่เหรอ อ๋อ
อ่านการบ้านอ่านการบ้าน
อยู่กับครูอ่ะของข้าอยู่กับครู
ไม่หรอกวะ
เนี่ยเพื่อนผมที่แม่งต้องให้ผมรอเนี่ย ก็ประมาณนั้นแหละ
โอเคไม่ได้ช่วยไม่เล่นแล้ว เสียใจว่ะ
เรียกเท่เปล่ามันมีด่านอยู่ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยเธอจีว่ะเธอจี เฮ้ยรอไอ้ดอนอยู่เนี่ยเมื่อไหร่ดอนจะมาวะ ดอนมาเนี่ย เออดอนมาแล้วเข้า Infinity เอ๊บอกว่าให้ข้ากดอันที่สองใช่ไหม ผมได้ตัว5ดาวนะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยตัว5ดาว
ใช่
โอ้ยเข้ามาในเช้าแต่สดใสแล้ว
เอ้ยไหนลองดูดิว่าอันนี้อันไหนไว้
สวัสดีเช้าแต่สดใสมาแล้ว
อยู่ไหนวะ เออปะ อันที่สองใช่ไหม อันที่สองใช่ไหมบุ๊
ใช่ใช่
โดนเร็ว
คอมเน็กคอมเน็ก คอมเน็กคอมเน็กคอมเน็ก คอมเน็ก
โดน
โอ้ยหายแล้วหายแล้ว เฮ้ยคอมเน็กนี้คอมเน็ก
ไปรอเลยเนี่ย
เออ
ยอมไป
นับหนึ่ง เออในที่สุดก็ออก เนี่ยทุกคนดูเพื่อนผมแม่งเสียเวลาชีวิตผมอะเนี่ย อะไรของมันวะ เฮ้ยอยู่ในคลิปไอ้ดอนจะอยากให้กูคลิปกูติดแดงแล้วกูถ้าเกิดคลิปติดแดงไอ้ดอนไอ้ออนิวตบมันเลย
ได้
ไป let's go ใช่ไหมด่านนี้ใช่ไหม
คูณสองแดเนียลคูณสองแดเนียลคูณสอง
อันไหนอันไหนคูณสองเหรอเอากดคูณ
มันจะดูความเร็วเธอ ปกตินะปกติปกติ
อยู่ไหนอยู่ไหนได้ ต้องวางตัวละครตรงไหนอะ อันนี้คือฐานเราใช่ไหม
วางไหนก็ได้แล้วแต่เองอ่ะ
ตอนนี้เข้าวางโคจิเว้ย
ไอ้ดอนเอาตัวเงินมาวางไว้ตรงนี้เราเอาตัวเงินมาวางตรงนี้
ศัตรูจะมาทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยว
เราเอาตัวเงินมาวางตรงนี้
ไม่ได้ อ่ะ อย่ารู้เลยเฮ้ย ทำไมแม่งทำตัวโคตรกากจังวะ จะทำอะไรสักหน่อยดิ
เฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งเว้ยแต่ไอ้น่ะตัวนี้เก่งเว้ยห้าดาวตัวนี้
ดอนเอาเงินมาวางตรงนี้ ไอ้ดอน
เฮ้ย
ตัด
เฮ้ยตัวละครผมเนี่ยมาแบบคุ้มๆนะ
เอาตัวเงินมาวางตรงนี้
ฮะ
ตัวละครผมเนี่ยมาแบบคุ้มๆนะไม่ได้มาแบบไร้ประโยชน์อะไร เนี่ยตัวละครผมมาแบบคุ้มๆนะเนี่ยอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรด phase ต่อไปเลยอัปเกรด phase ต่อไป
เออแดนพวกเองจะรู้จักตัวนี้ไหมอ่ะ
ไหนวะ อ๋อปีศาจดาบจากเชนซอแมน อันนี้ไม่ได้ spoil นะท่านผู้ชมใจเย็นนะ
ไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอน
ฮะ
แอสตาโจมตีมันแอสตา
เอ็งเล่น all star เป็นเปล่า
อะไรนะ
พวกเอ็งเล่น all star เป็นปะเนี่ย
ฮะ
อะไร
พวกเอ็งทำไมพวกเอ็งไม่เอามาวางข้างหลังอ่ะ มาวางข้างทำไม
จะให้ข้าวไว้ไหนอะ
ไม่ได้ยินกูนึกว่ามึงให้กูวางข้างหน้า
ไม่รู้ว่าข้าววางไว้ตรงเนี้ย วางมั่วซั่ว
เอ็งก็เอามาวางข้างหลัง
เออให้แดเนียลวางดักไว้ข้างหน้าเดี๋ยวข้าเอาเอ็นข้าเอาไม่เข้าวางปลาหมึกแป๊บนึง
มีใครมีตัวฟาร์มตังไหมเอาวางให้หน่อยดิ นี่ไงตัวฟาร์มตัง
ไม่มีเขาไม่ให้กันเว้ยเขาไม่ให้กันง่ายๆหรอก
ไม่ได้ให้หมายถึงมีตัวฟาร์มตังไหมจะได้ฟาร์มตัง เฮ้ยชิกาโนะ
ไม่ฟาร์มตังเองไม่สามารถจากคนอื่นได้นะเว้ย
ชิกาโนะ ชิกาโนะว่ะ เดี๋ยวนี้ทำไมฝั่งแม่งได้ยากจังวะ จิกาโนะกาโนะกาโนะกากุสตันตา ตัวอะไรวะน่าเกลียดชิบหาย อุ้ย
เดี๋ยววางโชว์ไว้ก่อน
เอ้ยได้แล้วอัปเกรดเลย อุ้ย แค่นี้ก็ดูอันตรายเฮ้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 ยไม่ อ้าวอัปเกรดตอนนี้ แล้วผมวางเลยโกคูดีกว่าวางเลยโกคูวาง ไม่พอไม่พอไม่พอวางเลยโกคู เรียบร้อย XD เรียบร้อย เออ ผมรู้แต่สภาพแล้วเรมโกคูน่าจะไม่ดีนะแบบ ถ้าจะไม่ดี
ตอนนี้
เนี่ยผมใช้ตัวผมเนี่ย
เรา ทุกอย่างมาไปลงกับตัวความตังตัวเดียว
ลูกคูใจเย็นนะครับท่าน
แล้วก็ต้องมาถึงนะ
อัปเกรด
ในวันนี
ชิกานากันนากันนาอันนี้ตัวอะไร
้
ชิกาโนะปะ
ไอจางตัวไอจางไอจาง
ใช่หรอใช่ไอจังหรอมันไม่ใช่ แบบนี้มันไม่ใช่
ใช่ไอจาง
ไอจังเว้ยมันคือไอจังแสงแค่มันเปลี่ยนรูปร่างเว้ย
ใช่หรอไอจังหรอ
ไม่งั้นมันจะแบบ
มันดูเหมือนจิกาโนะมากกว่านะ
ใช่ ลิขสิทธิ์เว้ยถ้าไม่ใช่เป็นตัวจัง
มันดูเหมือนจิกาโนะมากกว่าไอจังนะเว้ย
มันแต่มันจะติดลิขสิทธิ์เว้ยเขาเลยไม่เอาเว้ย
โอ้โหแค่เรนโกคุมันจะติดลิขสิทธิ์แล้วอันนี้มันจะทำให้ไม่หายลิขสิทธิ์ได้ยังไงวะ เออนี่แหละตัวที่กูอยากเห็นจริงๆ เฮ้ยฟาร์มตังไว้ด้วยเนี่ย โอ้ไม่ได้อันนี้ก็
แล้วเนี่ยเอ็งรู้จักตัวนี้เปล่า
แป๊บนึง ไหนตัวไหนตัวไหน โทจิไงโทจิฟูจิงโร
มึงไม่ทน
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยรู้จักเปล่า
ไหนเฮ้ยเหมือนเลยฮิตบลัส เออเหมือนเลยฮิตบลัสชัดๆเจนเลย
ของจริงนี่หว่า
ฮิตบลัสชัดเจนเลย
ไอดอนอ่ะได้เว็บ90 กว่า
ก็ วันนี้เราก็จะมาเกือบลืมนะผมจะบอกว่าวันนี้เราก็จะมาทำให้จนถึงเวฟ100กัน ก็บอกเลยต้องยากแน่นอน ไม่รู้จะยากหรือง่ายแต่มันต้องมีวิธีเดียวแล้วล่ะ cutscene คนอย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าจอครับพวกเรานั้นใกล้จะ100 wave แล้ว เย่
ห้าเวฟ
นี่นะผมได้ปิดเอฟเฟกต์ทำให้พวกเรานะไม่ค่อยเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้นี่คือมอนกำลังโดน damage อยู่บ้างหรือพวกเองปิดเอฟเฟกต์หมดเลย
โดน damage อยู่มันโดน damage อยู่
ใช่พวกเรายอม พวกเราใกล้แล้วแต่พวกเราต้องทำได้ แต่อีกแค่เนี่ยช้า
เราทำได้เราทำได้ไม่ต้องห่วงเราทำได้เราทำได้
สถิติลูกเราอาจจะเป็นคนแรกในไทยนะครับที่สามารถถึง100
ย้อยมันย้อยมันย้อยมัน
wave ได้ อาจจะนะทุกคนไม่ใช่เลย
เดือดดี เออ เออเออ
เร็ว97แล้ว 97 แล้ว97แล้ว
เวลาใหญ่ดิ
ห้าคน
เวลาใหญ่อยู่เวลาใหญ่เราอยู่เวลาใหญ่
ใกล้แล้วนะทุกคนเรา กำลังจะทำได้แล้วนะท่านผู้ชม
น้อยหมด
ดูดีๆเต็มตาจอนะทุกคน
น้อยหมด น้อยหมด
ดูดีๆ
น้อยหมดน้อยหมด
เฮ้ยอันนี้อยู่
น้อยหมดน้อยหมด
ซาวารุโดอ่ะซาวารุโด เฮ้ยมาโดนสวารุโด
ไม้หมดไม้หมด
สวารุโดอ่ะ นั้น
เนี่ยเองเห็นว่าตัวนี้เป่าโคตรดีอ่ะใช่ตัวนี้มันเดินเนี่ย
ทำไมมันหยุดวะ
แล้วเนี่ยเราใช้นี่เว้ย ตัวได้ตัวสีขาวเนี่ยตัวสมองนี่ มันเป็นอะไร
ตัวนี้มันทำให้หยุดเวลาเหรอ
แต่นี้มีอะไรเราใส่ให้หมดนะทุกคน
ใช่ใช่เราไม่อยู่ยาวเว้ย
ตัวนี้ฮาตาคุริเหรอ ไอตัวนี้ฮาตาคุริปะ
ร้อยจะถึงร้อยแล้วถึงร้อยถึงร้อยแล้วถึงร้อยแล้ว
yes yes ทุกคน
ลุ้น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 แพ้ลุ้นแพ้
ดูหน้าจอดีๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อความกำลังใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะ
100 เมตรที่เพิ่งถึง
ชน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 หมด
98
ชนหมดชนหมด
อีก 2
คูณหนึ่งเนี่ยคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งไว้คูณหนึ่งไว้อย่าคูณสอง ให้มันช้าไว้
ตอนแรกกูวางทุกตัวแล้วเนี่ย
เอาเอา ชนชนไปหมดชนให้หมดชนให้หมด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชนให้หมดชนให้หมดเลย
ท่านผู้ชมเราใกล้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีตัวหลุดมีตัวหลุดมีตัวหลุด
ตัวรุดตัวรุด
เชียแล้ววิตัวรุด
หยุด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 เวลาหยุดหยุดเวลาหยุด
yes yes
เฮ้ยถึงร้อยแล้วถึงร้อยถึงร้อยร้อยเมตรร้อยเมตร
100 wave แล้วท่านครับท่านผู้ชม
โอ้ย ก่อนจะถึง100
เชื่อ
เมตรปูนบ้านแตกเลย
ต้องเป็นเกียรติมาก
เฮ้ยพวกเราทำถึงร้อยเมตรตบมือตบมือถึงร้อยเมตรตบมือ
ก็คลิปนี้เฮ้ยกดสีแดงกดสีแดง ก็พวกเราทำกันได้ดีมากนะท่านผู้ชม
ใช่ทุกคน
และคลิปนี้พวกเราก็ต้องไปแล้วนะ ซึ่ง ขอบคุณที่ทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะคะ
ที่ต้องดูถึงตรงนี้
สวัสดีครับทุกคนเจอกัน
bye bye
หน้าทุกคน
พูด bye bye กันเลยทุกคนพูด bye bye
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย